ป้าช่วยแนะนำตัวหน่อยคะว่าป้าชื่ออะไรทำอะไรคะ
ป้าละม่อมชื่อเบ้าพิมลทำเสื่อ
อันนี้ที่ยายทำนะคะ เป็นเสื่อจากต้นคล้าใช่ไหมคะ
ต้นค้าค่ะ
โอเค แล้วยายไปเอาต้นคล้ามาจากไหนอะคะ
ในป่าในกุฏของยายเอง
แล้วป้ามีวิธีการคัดเลือกต้นคล้ายังไงอะคะ
ต้น ปลายแหลมๆก็เอาไม่ได้ต้องเอาให้มันแตกปลายสามแยกก่อน
สามแฉกขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วเลือกต้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้อายุต้นเท่าไหร่อะขึ้นไปยัง้ไงคะ
ต นแก่ล่ะ
แบบ6 เดือนหรือ1 ปีอย่างนี้ไหมคะ
1 ปีกว่า
1 ปีขึ้นไปนะคะ
จ้า
ขั้นตอนการทำเสื่อของยายอะค่ะ ต้องเริ่มจากการทำอะไรบ้างคะ
ต้องไปตัดเอาค้ามาแล้วก็เอามา ผ่า แล้วก็ไปตากแดด3 แดดแล้วก็เอามารีด แล้วถึงจะฐานสารได้
ตอนผ่านี่เราเอาอะไรออกอะคะ
ไส้ข้างในมันออกให้มันบางๆ
อุปกรณ์ที่ยายใช้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีหวาย ต้นค้าเหมือนกันล่ะเอามาเก็
ก็คือ
บมุม
จะใช้ต้นคล้าที่เอามาสานเนาะแล้วก็เอาหวายมาเก็บมุมเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ข้อดีของเสื่อจากต้นคล้าค่ะ เป็นยังไงคะยาย
ยิ่งใช้ยิ่งทน ยิ่งเป็นเงาเลย นอนได้สบาย
วิธีการเก็บรักษาเก็บยังไงคะยาย
เก็บไว้บนบ้านแหละถ้ามันถูกมันจะชื้นมันจะขึ้นรา
แล้วต้องมีการนำออกมาตากแดดไหมคะ อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ก็คือ วางบนบ้านไว้เฉยๆเลย
วางบนบ้านค่ะเฉยๆ ราคาของยายที่ขาย ผืนเล็กก็ไม่ได้ขายหรอกผืนใหญ่ขนาดนี้ก็400ขนาดใหญ่ขึ้นมาลองอีก500
ก็คือใหญ่สุดจะอยู่ที่ราคา 500 บาทใช่ไหมคะยาย
ค่ะ ราคาสุด
แล้วขนาดอันนี้ขึ้นอยู่กับยายตัดเองหรือว่าขึ้นอยู่กับขนาดต้นคล้าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะขนาดต้นขา
ขึ้นอยู่กับขนาดต้นคล้านะคะ
ค่ะ